AV นะคะล่าสุดทางผู้บริหาร AV นะคะคุณทัศพลระบุว่าเขาได้ขายหุ้นจำนวนหนึ่งให้กับ King Power แล้วนะคะทีนี้ดูทางกราฟเทคนิคให้กับนักลงทุนด่วนเลยค่ะ
ครับ
ว่าสถานการณ์ราคาหุ้นทางด้านเทคนิคเป็นยังไงตอนนี้
อ๋อ
จะนัวกับเขาได้ไหมฮะ
ครับ โทษทีครับพี่พอดีผม อยู่ข้างนอกครับผม
ว้ายว้ายเอาคุณอ๋องเอาเท่าที่คุณมีในมือพูดไปเลยก็แล้วกัน
ก็พูด
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ไปแล้วว่ามันก็ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ ตัวไหนฮะ
AAV อะครับ
อ๋อ มันยืนกะขายอยู่ที่5บาท95 สตางค์5,500,000 หุ้น นะฮะ offer หนาแน่นมากเลย
ก็ที่คุยไปวันเสาร์ก็อาจจะลงมาประมาณ5
ค่ะ
บาทกลางๆก่อนอ่ะ
อย่านัวเข้าไปเนาะข่าวมันยังไม่จบอันนี้
5.5 5.6 เออใช่ครับผมอาจจะชะลอตัวมาแถวนั้นก่อนก็ยิ่งไปยุ่งแหละ
ค่ะ นะประกาศเดี๋ยวไปติดกับดักอะไรกับเขานะฮะอ่ะ
อืม ครับ ครับก็มองมันเป็นพักตัวที่เรามองดูวันเสาร์อะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมขายเท่าไหร่ครับพี่เขาขายเท่าไหร่ครับ
เขาไม่ระบุเลย
อืม
เขาบอกรอชี้แจงตอนตลาดปิดแต่ตลาดหลักทรัพย์ก็ยังไม่แขวนหุ้นตัวนี้ไว้นะฮะ
อืมถ้ามันขาย big lot ใช่ป่ะ
ให้กับทางด้าน King Power นะฮะ
เออมันก็คง
อันเดิมเขาบอกว่าจะเอา 23% แต่ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดล่าสุดจะเป็นยังไงนะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็คงมีส่วนลดจาก ราคาตลาดแหละ
ค่ะค่ะ
นะครับเออถ้าขายเป็น big lot อะ
ค่ะ
นะครับ ก็ส่วนภาพตลาดก็อาจจะมีการ
อืม
rebound สลับคือมันก็
ค่ะ
ขึ้นมาประมาณ1425 แล้วก็
ฮะ
ไม่ผ่านอ่อนตัวลงมาละนะครับวันนี้ก็
อืม
ถ้าปิด1420ได้ก็พอจะมีลุ้น rebound ต่อวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมมองก็คือถ้ามันฟื้นตัวแล้วมันไม่ผ่านประมาณ1425 1430เนี่ยโอกาสจะ
ค่ะ
ปรับตัวลงต่อไปหา
อืม
ฐานด้านล่างนะครับที่1,400 จุดหรือว่า1380ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ประเด็นหลักก็คือ ตัว Brexit นะครับมันกังวลเพิ่มมากเข้ามาก็จะทำให้ดอลลาร์สหรัฐมันแข็งค่านะครับก็ไปกระทบต่อราคาน้ำมันดิบหรือว่าบาทอ่อนค่าชะลอทิศทาง fund flow แล้วก็เป็น sentiment เชิงลบ
อืม
นะครับส่วนเรื่องเฟดก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแล้วก็รอ upside เรื่อง BOJ ว่าถ้าเกิดมีการ ผ่อนคลายมาตรการ ทางการเงินเพิ่มนะครับก็จะหนุนตลาดให้มันกลับมาฟื้นตัวได้นะครับแต่ถ้าเฟด คงดอกเบี้ย BOJ ไม่ทำอะไรเลยโอกาสจะลงมาฐานเดิม 1,400 1380 ก็มีความเป็นไปได้แต่มองก็ ผมว่าแนวรับ 1380นะมันน่าจะเป็นแนวรับ ที่ทำงานได้ดีนะครับสามารถรองรับการปรับตัวลงได้ในโอกาส ก็เป็นโอกาสในการซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับมองภาพรวมก็ยังดีอยู่แหละเซ็ตอาจจะลงมาหาฐานเดิมก่อนเพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
นะครับ ครับผมส่วนตัวหุ้นก็ยังถือเหมือนเดิมที่แนะนำไปนะครับ ตัวคาราบาวนะครับตอนนี้เข้าใจว่าประมาณ47สลึง
ใช่ค่ะ 47.50อ่า
47.5 นะครับก็ เราขายประมาณ50 บาท up อะ50 ถึง55
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าซื้อไปแล้วก็ถือต่อนะครับ ต่ำกว่า 45.5 cut loss
ค่ะ
ตัว คาราบาวกรุ๊ป
ค่ะ
ส่วนเพรสนะครับเพรสก็ประมาณน่าจะประมาณ 3.38 3.40 นะครับก็ซื้อแล้วก็ถือนะครับก็
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า 3.20 หรือ 3.16 ประมาณนี้ถือได้ต่อนะครับแนวด้านบนก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 3.6 ตัวเพรสแล้วก็หัวฟงก็ยังได้นะครับก็ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
5 บาทยังถือได้ต่อด้านบนก็จะมีอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
5.86 บาทประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่แนะนำใหม่แล้วก็ ดูก็พอได้มันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นักนะครับก็ผม แนะนำ UTP
ค่ะยุพา <laughs> ยุพา
อะไรนะพี่
UPA หรือว่า UTP ค่ะ
UTP
อยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง UTP อ่ะ
UTP
อ๋อค่ะ
ครับตอนนี้
United Paper
ใช่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ป่าไม่มีค่ะ
ฮะ
นะ
ไม่ใช่ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้ยแต่แล้ว3.80 บาทบวกมา10 สตางค์แล้วค่ะ
3.8 ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับก็รับประมาณเนี้ย 3.76 3.78 นะครับ แล้วก็หลุดต่ำกว่า 3.66 คัตลอส
ค่ะ
ด้านบนน่าจะได้เห็นประมาณ4 บาทอัพนะครับ
อ่า
แนวแรกมีที่ประมาณ 4.04
ค่ะ
ครับผมก็ เป็น trading ตัวใหม่นะครับที่แนะนำเข้ามาส่วนไอ้3ตัวที่วันเสาร์อะนะครับ
ค่ะ
ก็เหลือ UTP ที่มันHFT นะครับพวกฟงที่ยังไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเข้าก็2ตัวเนี้ย HFT
ค่ะ
กับตัว UTP นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อตามที่ผมแนะนำ
ค่ะ
นะครับส่วน2ตัว
ค่ะ
ตัว PACE กับคาราบาวกรุ๊ปก็ถือตามแนวโน้มที่บอกไปต่ำกว่า
ค่ะ
จุดมอนิเตอร์ก็ cut loss นะครับส่วน
อืม
CDM 16 CDM 16มันน่าจะ rebound มาประมาณ 905 910 ตรงเนี้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ 902 ป่ะ
ค่ะ903.3ค่ะ
นะครับก็ ถ้าจะเป็นเล่นก็ต้องไม่เล่น Open Long สั้นๆนะครับไปปิดตามที่บอกอะหรือว่า
ค่ะ
ถ้ามันหลุดต่ำกว่า 897 cut loss แล้วเป็น short เลยนะครับโอกาสก็เหมือนเซ็ตอะถ้ามันหลุดประมาณ
ค่ะ
1415 1420 โอกาสลงไป 1,400 1380 ก็มีนะครับตัว
ค่ะ
CDM ก็เหมือนกันถ้ามันหลุด 897 วันนี้ที่ทำ low นะครับ โอกาสจะลงต่อที่ประมาณแนวรับถัดไปตอง 8 880 ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับถ้าจะซื้อถ้าจะเข้าเลยก็เป็น Open Short Open Long เล่น Rebound นะครับ เล่นสั้นๆไปปิดประมาณ 905 910 ประมาณเนี้ย
อืม
แต่ถ้าจะรอ ในส่วนของ Open Short ก็หลุดต่ำกว่า 897
ค่ะ
ครับผมครับหรือว่าใคร
อืม
มีลองอยู่ก็ดู 897 เหมือนกันนะครับต่ำกว่า cut loss แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ค่ะค่ะ
short
ค่ะ
ครับผมส่วนทองคำ spot เท่าไหร่ครับพี่ดูได้ไหมครับ
ดูได้ค่ะ
ครับ
1,283 เหรียญค่ะ
อืมอือฮึ ก็ยังเป็น open long เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ถัดไปน่าจะขึ้นถึงประมาณ 1,300 เหรียญนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ผ่านใครที่ถือ long อยู่ก็ปิด ทำกำไรใกล้บริเวณดังกล่าวนะครับใกล้ๆ
ค่ะ
1,300ครับผม
ได้ค่ะคุณอองอ่ะ
ครับผมครับ
คืนนี้เจอกันนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอองก็แนะนำข้อมูลต่อเนื่องจากช่วง
ครับ